ยินดีต้อนรับสู่MotorMindศูนย์รวมของผู้ที่หลงใหลในยานยนต์ และนวัตกรรมหากคุณคือคนที่รักรถยนต์ รถกระบะ และทุกสิ่ง ที่มีสี่ล้อคุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งพิเศษจริงๆ กับ Toyota Hilux Travo ปี 2026 รถกระบะรุ่นใหม่ ที่ผสานความแข็งแกร่งกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตมาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปี 2026 Toyota Hilux เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานความน่าเชื่อถือ และพลังออฟโรดที่เหนือชั้นมา โดยตลอด แต่ในปี 2026 Toyota ได้ตัดสินใจยกระดับครั้งใหญ่กับ Hilux Travo นี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่เป็นการปฏิวัติรถกระบะอย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีทุกอย่างถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ Travo โดดเด่นที่สุดในตลาดโลก สิ่งแรกที่สะดุดตาคือการออกแบบภายนอก Toyota Hilux Travo ปี 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแรงบึกบึน แต่แฝงด้วยความล้ำสมัยด้านหน้ามีกรอบกระจังทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมระบบเปิด ปิดอัตโนมัติเพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศไฟหน้าเลดเมทริกซ์ถูกออกแบบให้เรียวและเฉียบคมเข้ากับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัวฝากระโปรงหน้าดูบึกบึน แก้มข้างโป่งเล็กน้อย และเส้นด้านข้างที่ไหลลื่น ช่วยให้รถดูทั้งดุดันและหรูหราโตโยต้าได้นำแรงบันดาลใจจากรถกระบะระดับโลกของตนมาผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความอเนกประสงค์กับสไตล์ ด้านท้ายของรถได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ฝาท้ายติดตั้งไฟเลดแบบยาวเต็มแนว พร้อมระบบเปิด ปิดไฟฟ้าวัสดุของกระบะถูกเปลี่ยนเป็นคอมโพสิตชนิดใหม่ ที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบาช่วยลดน้ำหนักรวมของรถโดยไม่ลดความทนทาน นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบไฟพอร์ตไฟ 220 โวลต์จุดยึดสัมภาระและเครื่องอัดลมในตัวเหมาะสำหรับทั้งนักผจญภัย และผู้ใช้ในงานอุตสาหกรรม ใต้ฝากระโปรงโตโยต้ามอบขุมพลังให้เลือกหลายแบบสำหรับรุ่นไฮไลท์คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบริสขนาด 2.8 ลิตรที่ผสานแรงบิดของดีเซลเข้ากับความประหยัดและความนุ่มนวลของระบบไฮบริดให้พละกำลังราว 250 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 600 นิวตันเมตร ทั้งทรงพลังและประหยัดอีกทางเลือกคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบไฮบริดขนาด 2.4 ลิตรสำหรับตลาดที่เน้นการปล่อยมลพิษต่ำทั้งสองเครื่องยนต์ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน4ล้อรุ่นล่าสุดของโตโยต้าที่มอบการยึดเกาะถนน และการควบคุมที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพเส้นทาง Hilux Travo ไม่ได้มีดีแค่พลังแต่ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีภายในห้องโดยสาร ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลปรับแต่งได้แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์เช่น การกระจายแรงบิดมุมออฟโรดและการไหลของพลังงานไฮบริดวัสดุภายในหรูหราด้วยหนังสัมผัสนุ่มตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียม และไฟ Ambient ที่ปรับระดับได้ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือระบบ Toyota Smart Drive ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์วิเคราะห์สภาพถนน และพฤติกรรมของผู้ขับเพื่อปรับสมรรถนะ และการประหยัดเชื้อเพลิง โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนการชนล่วงหน้า และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมภาพแผนที่ 3 มิติ ด้านสมรรถนะออฟโรดยังคงเป็นจุดแข็งของ Hilux และ Travo รุ่นใหม่นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยระบบกันสะเทือนใหม่แบบปรับอัตโนมัติ เพิ่มองศาการเข้าหาและออกจากเนินระบบล็อกดิฟไฟฟ้า และโหมดเลือกพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิน หรือหิมะเพียงแค่หมุนปุ่มเลือกโหมดก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์นอกจากนี้ยังมีระบบ Cruise Control สำหรับการขับในพื้นที่ทุรกันดารโดยเฉพาะ ในด้านการใช้งานจริง Travo ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกันสามารถลากจูงได้สูงสุด 3.5 ตัน และบรรทุกได้มากกว่า 1 ตันระบบไฮบริด ยังสามารถจ่ายไฟให้เครื่องมือหรืออุปกรณ์แคมป์ได้ โดยตรงจากรถเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับทั้งการทำงานและการผจญภัย กลางธรรมชาติ Toyota Hilux Travo ปี 2026 คือรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการใหม่ มันผสมผสานระหว่างความแกร่งแบบดั้งเดิมของโตโยต้าเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัวทั้งทรงพลังประหยัดและชาญฉลาด พร้อมสำหรับยุคใหม่ของการขับขี่ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Hilux Travo รุ่นใหม่นี้ มันคือรถกระบะในฝันของคุณหรือเปล่าแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารยานยนต์ จาก MotorMind ที่ซึ่งความหลงใหลในรถยนต์ไม่มีวันสิ้นสุด